สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับ ทุกๆท่านกันเลยนะ หลายๆท่านก็ถามในสูตรรางวัลที่หนึ่งกันเข้ามา เออนะครับ มาอยู่เด้อนะครับ อย่างน้อยๆนี่อ่ะก็ยังมีสองนะครับ มีศูนย์อยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ้าตัดไปเนี่ยสองศูนย์นะครับ แล้วก็มาชนกันกับในสูตรสามตัวนะสูตรสามตัวนี่ก็อ่ะงวดนี้ลงเป็นงวดแรกนะครับเนาะเนี่ย งวดแรกไม่มาอ่าก็ต้องตามต่อสัก สองสาม งวดนะครับนี่แล้วงวดที่สองเนี่ย เนี่ยก็มาชนกันนะฮะกับในที่ในสูตรนี้ อ่าล้อเล่นไม่ได้นะครับเนาะสูตรรางวัลที่หนึ่งนะครับอันนี้ลงงวดที่สองแล้วนะครับสูตรรางวัลที่หนึ่งนี่ลงงวดแรกนะฮะก็ได้ในชุดนี้นะครับเนาะเออนะ เนี่ย เนาะมันมาออกในงวดล่าสุดเนาะที่มีเจ็ดมีสองเนี่ยนะครับแล้วงวดถัดมาเนี่ยก็ให้สองศูนย์มาอีกเนี่ยมีสองมีเจ็ดเนี่ยมีสองศูนย์มาอีกเนี่ย นะบางท่านก็เน้นไปนะครับเนาะเนี่ยยังจะให้เลขเดิมอีก อ่ะลองดูแล้วกันนะถ้างวดนี้สูตรนี้ให้เก้าศูนย์มาก็แสดงว่าต้องซื้อเก้าศูนย์นะเพราะว่ามันน่าจะให้เหมือนเดิมเนี่ยเนี่ย ให้สองศูนย์แล้วก็มาสองศูนย์อีกนะครับรอบนี้ลองดูว่าจะให้มาสองเก้าหรือเก้าศูนย์นะครับอ่ะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ในสูตรนี้ด้วยนะเอาสูตรรางวัลที่หนึ่งกันก่อนนะครับเนาะนี่เลยนะฮะเนาะรางวัลที่หนึ่งอ่ะก็นี่แหละนะครับเนาะ ก็งวดนี้คงไม่ทันแล้วมั้งนะครับเนาะถ้าคำนวณก็คงหาซื้อไม่ทันแล้วนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวมีสูตรใหม่มานะครับเนาะสูตรรางวัลที่หนึ่งนะก็นี่แหละมันก็ไม่แน่มันอาจจะไปออกเลขหน้าเลขท้ายก็ได้นะครับเผื่อฟุกเผื่อฟุกนะครับเนาะเอออ่ะก็ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ใน เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองหกหก หาได้หลักแสนหลักแสนเจ็ดสอง เจ็ดสองศูนย์สองหกหก เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองหกหก เจ็ดแล้วก็สองเจ็ดสองศูนย์สองหกหก เลขงวดนี้จะไม่เบิ้ลบ่นี่ครับเนาะ ศูนย์สองหกหก เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองหกหก อ่ะโอเคนะฮะเรามาหาในที่ในหลักแสนกันก่อนเลยนะในหลักแสนนะครับเราก็จะนำในที่ในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่สาม หลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่แปด แล้วก็หลักหน่วยบนคูณด้วยเลขคงที่สี่แล้วก็หลักหน่วยล่างคูณด้วยเลขคงที่สอง นะครับสาม สองเป็นหกนะครับ แปด สองเป็นสิบหกนะฮะก็สี่ สองเป็นแปด หก สองเป็นสิบสองนะก็จับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สองบวกกับแปดได้ศูนย์ ก็เหลือสองนะฮะหลักแสนจะเป็นสองต่อไปเป็นหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็ หลักแสนห้านะครับคูณเลขคงที่ห้าหลักหมื่นคูณเก้า หลักร้อยคูณสาม แล้วก็หลักหน่วยก็ดึงลงมา เป็นหก เจ็ดห้าสามสิบห้านะครับสองเก้าเป็นสิบแปด สองสามเป็นหกนะครับก็จับ ห้าบวกแปดนะครับเป็นสิบสาม สามบวกกับหกได้เก้า เก้าบวกกับหกนะครับเป็นสิบห้าก็จะได้ ห้านะครับในที่หลักหมื่น หลักแสนหลักหมื่นนะครับต่อไปในหลัก พันนะฮะหลักพันก็จะนำในที่ในหลักสิบล่างนะครับคูณสองหน่วยล่างคูณเก้า หกสองเป็นสิบสองนะครับหกเก้านะฮะก็จะได้ในที่ในห้าสิบสี่ สองบวกกับสี่นะครับก็จะได้หกอ่าง่ายๆเลยนะฮะเนาะสำหรับในที่ในหลักพันนะครับเนาะหกเก้าห้าสิบสี่ต่อไปเป็นหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยนี่เราก็จะนำในหน่วยบนหน่วยบนคูณด้วยเลขคงที่ห้า แล้วก็นำหน่วยล่างคูณด้วยเลขคงที่สอง นะครับเนาะอ่ะสองห้าเป็นสิบนะหกสองเป็นสิบสองจะบวกกันได้สองอ่ะเหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับเป็นสอง ต่อไปในหลักสิบนะครับก็ หลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า หลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่ห้า แล้วก็หลักอ่าหลักสิบนะฮะสิบบนคูณด้วยเลขคงที่สอง นะแค่นี้นะฮะเนาะก็เจ็ดเก้าเป็นหกสิบสามนะครับสองห้าเป็นสิบ นะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ก็จะเป็นนะฮะได้สามเนาะตัดศูนย์ไปก็จะเป็นสามในหลักสิบ ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นในที่หลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยนี้เราจะนำในที่ในหลัก พันคูณสอง ร้อยคูณสาม แล้วก็หน่วยบนคูณห้า แล้วก็หลักสิบล่างก็จะคูณห้า เจ็ดสองเป็นสิบสี่นะครับสอง สองสามเป็นหก สองห้าเป็นสิบนะครับ แล้วก็หกห้าสามสิบจับตัดไป ศูนย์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  ได้ศูนย์อีกแล้วนะครับสองศูนย์อีกแล้วนะครับเนาะจะออกเลขเดิมหรือเปล่านะหรืออาจจะไม่ออกนะหรืออาจจะเป็นในที่ในสองสาม ศูนย์นะก็ได้แล้วนะครับรางวัลที่หนึ่ง หลักแสนนะครับเป็นสอง หลัก หมื่นเป็นห้าหลักพันเป็นหก หลักร้อยเป็นสองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลักสิบเป็นสามแล้วก็หลักหน่วยเป็นศูนย์ ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเลขนี้ไม่แน่นะฮะเนาะอาจจะไปเข้ารางวัลอื่นก็ได้หรือเลขหน้าเลขท้ายนะลองนำไปจับลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับอืมสูตรอะไรเนี่ยนะครับเนาะ ให้สองศูนย์ศูนย์สองมาสามงวดเลยนะครับเนาะ งวดนี้ก็สองศูนย์งวดนี้ก็ให้มาสองศูนย์ งวดนี้ยังให้มาสองศูนย์กันอีกนะฮะเนาะ <laughs> ลองดูแล้วกันนะครับเนาะก็ไม่แน่มันอาจจะออกเลขเดิมก็ได้หรือมาดูในเลขนี้นะฮะเนาะในสูตรนี้สูตรสามตัว อ่าในงวดที่แล้วลงงวดที่สองงวดแรกไม่มานะครับเนาะไม่ใกล้เคียงเลยต้องตามต่อสัก สองสาม งวดนะครับเนาะสูตรเป็นสูตรใหม่นะฮะก็ผลที่ออกสอง ศูนย์ สองนี่มาตัวตัด มาดูต่อนะครับเนาะก็ สูตรเหมือนเดิมเลยนะทำต่อเนื่อง ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หก หก เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หก หก เจ็ด สอง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง หก แล้วก็หกอ่ะ นะครับมาดูนะในสูตรนี้ เหมือนเดิมเลยนะฮะหาในหลักร้อยแล้วก็จะนำในหลักร้อย คูณด้วยเลขคงที่สอง แล้วก็หลักสิบล่างนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า สอง สองเป็นสี่นะครับ หก เก้านะฮะก็จะเป็นห้าสิบสี่ก็จับบวกกันนะครับสี่บวกกับสี่ได้แปด ในหลักร้อยต่อมาในที่หลักสิบนะฮะหลักสิบนี้เราจะนำนะครับในที่ในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่สอง หลักร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักสิบคูณด้วยเลขคงที่เก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยก็คูณด้วยเก้าเหมือนกัน นะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ สอง ห้าเป็นสิบ หก เก้านะครับก็จะได้ในที่ในห้าสิบสี่นะครับเนาะ เก้า ห้าสิบสี่ อ่ะก็สี่บวกกับสี่นะก็จะได้แปด แปดบวกกับสี่ได้สิบสองได้สองนะครับในที่ในหลักสิบ นะเมื่อกี้ก็มีสองนะฮะเนาะในงวดที่แล้วเหมือนกันชนกันเลยนะฮะต่อไปในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราจะนำในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่สองนะฮะแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่สี่ เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้านะครับสอง สองเป็นสี่ หก สี่นะครับหกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่เนาะอ่าก็จะเป็นในที่ในห้าบวกกับสี่ได้เก้านะครับเก้าบวกกับสี่ได้สาม นี่เลยนะฮะชนกันนะฮะเนาะอ่ะก็ขอให้มาแล้วกันนะครับได้แปด สอง สามนะครับแปด สอง สาม แปด สอง สาม อ่ะจะเหมือนในงวดที่แล้วไหมนะครับที่ชนกันนะครับแล้วก็มาออกนะครับเนาะ งวดที่แล้วชนกันสอง เก้าศูนย์เนาะตัดสามตัวนะครับเนาะก็ออกสองศูนย์งวดล่าสุดนะครับอ่ะชนกันนะครับในที่ในสอง สามเนาะอ่ามันจะมาสอง สามไหมนะนะครับก็ลองดูเลยกันนะครับเนาะอ่ะเผื่อโชคดีนะครับเนาะเผื่อจะมานะครับอาจจะซื้อไปคู่เดียวเลยก็ได้นะครับสอง สาม สาม สองก็เดือนตุลานี้ก็เดือนเกิดของผมนะครับเนาะอ่านะครับเนาะก็อ่ะวันที่สามสิบนะนะครับพศสามสองอ่ะลองดูแล้วกันนะครับเนาะเผื่อจะโชคดีกันนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับสูตรรางวัลที่หนึ่งนะลองดูนะหรืออาจจะลองนำไปสลับนี่เป็นสาม สอง สาม ห้า สาม หกนะครับสาม สองหรือเป็นศูนย์ หก ศูนย์ ห้าอ่ะลองนำไปจับหรือเนี่ย มันอาจจะออกของในงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะลองนำไปสลับเนี่ย เป็น ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด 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 เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เนี่ยลองนำไปจับผมเชื่อว่าไม่แน่มันจะอาจจะออกเหมือนในงวดนี้ก็ได้นะครับเนาะอ่ะยังไงถ้าถูกใจยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเนาะเฮงๆปังๆรับทรัพย์โชคดีถูกหวยกันนะครับเนาะอ่ะขอให้ถูกกันอีกเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันแล้วแล้วพบใหม่นะครับเนาะในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้หากมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดหรือว่าจะได้เอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ